สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเด่นพิชิตชัยงวดวันที่ 16 พฤษภาคม ให้เลขเด่น 6 2 3 5 7 ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม เลขเด่น 8 เข้า 2 ตัวบน 8 8 นำเลขเด่นพิชิตชัยจัดเป็นชุด 2 ตัว 23 25 26 27 35 36 37 56 57 67 นำเลขเด่นพิชิตชัยเทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกัน 3 ตัวคือ 3 6 7 เทียบชนกับลาภผลพูนทวีชนกับชุด 2 ตัว 2 6 2 7 เทียบชนกับแม่ธรรมเนียนลอตเตอรี่ชนกับชุด 2 ตัว 6 6 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด 2 ตัว 2 3 2 6 2 7 5 3 5 6 5 7 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดีชนกับชุด 2 ตัว 7 2 7 3 7 6 เทียบชนกับเลข 8 ทิศชนกับชุด 2 ตัว 5 2 5 3 3 6 3 5 3 7 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ